โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีแอปพลิเคชันในการขุดเงินนะครับ จะมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ แอปตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า ARC8 นะครับ เป็นแอปขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็เป็นแอปนะครับที่เราสามารถลองดาวน์โหลดไปติดตั้งเล่นกันดูได้ฟรีๆเลยนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยหลักการทำงานก็คือเรานะครับจะต้องทำการดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำการกด Start Mining นะครับเพื่อขุดเหรียญ GMEE อันนี้นะครับ เหรียญอันนี้เนี่ยก็จัดเป็นอีกหนึ่งเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับที่สามารถนำไปขายหรือว่านำไปเทรดได้นั่นเองนะครับ โดยผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับดาวน์โหลดไปแล้วก็ไปกดขุดเหรียญกันเนาะเพราะว่ามันเป็นแอปฟรีนะครับก็ไม่อยากให้พลาดโอกาสดีๆแบบนี้กันนะครับ สามารถลองพิมพ์เข้าไปใน Google Play แบบนี้ได้เลยนะครับว่า ARC8 ฟรี GMEE Mining Network แบบนี้นะครับลองอ่านเลื่อนดูคอมเมนต์ก่อน ดูคะแนนรีวิวก่อนก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแอปที่ดีนะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ยก็สามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยนะครับ โอเค หลังจากดาวน์โหลดไปแล้วนะครับหน้าตาของแอปจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ช่องทางในการล็อกอินเข้าแอปเนี่ยจะมีอยู่ 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็น Facebook แล้วก็ช่องทางที่ 2 จะเป็นบัญชี Google นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆกดเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นกับหน้าต่างแบบนี้นะครับ ของเพื่อนๆเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงแถวๆนี้นะครับ เขียนว่า Start Mining เนาะ ก็ให้เพื่อนๆทำการกดไปนะครับ โปรแกรมเขาก็จะทำการ เริ่มขุดเหรียญให้กับเรานะครับ โดยเขาก็จะเขียนรายละเอียดไว้นะครับว่า1ชั่วโมงเนี่ยเราจะขุดเหรียญ GMEE เนี่ยได้ทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยก็ของผมเนี่ยจะสามารถขุดได้ 0.001 เหรียญนะครับ ต่อ 1 ชั่วโมงนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็มีจำนวนเท่านี้แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถมากดได้ทุกๆ 24 ชั่วโมงนะครับ เขาจะรีเซ็ตทุกๆ 24 ชั่วโมงเนาะ พอครบ 24 ชั่วโมงเนี่ยเราก็เข้ามากดนะครับ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถกรอกลิงก์เชิญเพื่อนหรือว่ารหัสเชิญเพื่อนตรงนี้ได้นะครับ เพื่อ boost การขุดนะครับ ให้สามารถขุดได้เร็วขึ้น 20% นะครับ โดยสามารถกรอก รหัสเชิญเพื่อนตามนี้ได้เลย นะครับ หรือเพื่อนๆมีรหัสเชิญของคนอื่นเนี่ยก็สามารถกรอกได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมไปกรอกกันด้วยเนาะ นอกจากนี้นะครับเขาจะมีเป็นมินิเกมมาให้เพื่อนๆได้เล่นกันด้วยนะครับสำหรับมินิเกมอันนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าเล่นผ่านด่านไปเนี่ยเราจะได้รับเหรียญเพิ่มหรือเปล่านะครับยังไงก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ ในส่วนของมินิเกมที่มีชื่อว่า Pixel Mining นะครับ ลองกดเข้าไปเล่นกันดูเนาะ หมวดต่อไปนะครับจะเป็นหมวดที่มีชื่อว่า Wallet นะครับ Wallet หมวด Wallet ตรงนี้เนี่ยจะสามารถทำการถอนได้เนี่ยวันที่ 20 ตุลานะครับ ก็เดี๋ยววันที่ 20 ตุลาเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำคลิปอัปเดตแอปนี้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถทำได้แค่ เข้ามากดขุดเหรียญนะครับทุกๆ 24 ชั่วโมงเนาะพอถึงวันที่ 20 ตุลาเนี่ยเราก็อาจจะปลดล็อกฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างของแอปนี้นะครับ แอปนี้เนี่ยก็สามารถทำอะไรได้มากขึ้นมากกว่านี้เนาะแต่ในตอนนี้เนี่ยมันก็ยังทำได้แค่นี้นะครับ หลักการมันยังมีแค่ว่าแค่ให้เรามากดรับเหรียญขุดเหรียญเนี่ยทุก ๆ 24 ชั่วโมง มีแค่นี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ boost นะครับ ก็คือกรอกรหัสเชิญเพื่อนก็จะ boost การขุดเพิ่มขึ้น 20%นั่นเองนะครับ มีประมาณนี้เลยเนาะ หมวดอื่นๆเนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะครับ อันนี้เป็น Community หรือว่าช่องทางนะครับในการติดต่อสื่อสารของแอปนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Discord นะครับ Telegram กับ Twitter นะครับ ก็สามารถลองไปกดติดตามกันได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เข้าใจหลักการในการเล่น สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ How it work นะครับ ก็ลองมาอ่านกันดูนะครับ เขาก็จะมีเขียนบอกรายละเอียดต่างๆไว้นะครับ เป็นประมาณนี้เนาะ อยากให้ลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับสำหรับแอป ARC8 นะครับ เป็นแอปขุดเงินออนไลน์อีกหนึ่งแอปที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมไปโหลดเล่นกันด้วยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ละกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ